สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับโครงการคนละครึ่งรอบที่สองเปิดโอกาสให้ประชาชนลงทะเบียนแล้วนะ เนื่องจากว่านะครับรอบแรกที่เปิดโอกาสให้ประชาชนสิบล้านคนนะเข้าไปใช้จ่ายท่านจะได้รับเงินจากรัฐบาล เราครึ่งหนึ่งรัฐบาลครึ่งหนึ่งรัฐบาลเขาช่วยเรา สามพัน บาทแล้วใช้จ่ายไม่เกินวันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทใช้สิทธิ์จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกสามใช่ไหมครับ ทีนี้นะครับที่ผ่านมาปรากฏว่าสิบล้านคนเนี่ยนะครับที่เขาเปิดให้ลงทะเบียนเนี่ยปรากฏ มีจำนวนประมาณหนึ่งล้านคนหรืออาจจะมากกว่านี้นะที่ไม่ไปใช้สิทธิ์เมื่อครบกำหนดสิบสี่วันแล้วทำให้สิทธิ์เนี่ยยังเหลือนะครับและเขาจะมีการเปิดรับลงทะเบียนในรอบที่สองนะครับ จำให้ดีนะ วันที่สิบพฤศจิกายนสองห้าหกสามนี้เป็นต้นไป เพราะฉะนั้นท่านใดที่พลาดโอกาสในรอบแรกวันที่สิบพฤศจิกายนนี้ผมว่าการแข่งขันต้องสูงแน่นอนนะท่านต้องรีบนะอย่าช้าถ้าท่านช้าท่านจะตกรถอีกรอบนะครับ วิธีการลงทะเบียนก็ไม่ยากครับท่านก็เข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม เพื่อลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ สอง ก็ไปกดปุ่มสีแดงนะครับที่ระบุว่าลงทะเบียนรับสิทธิ์สำหรับประชาชน สาม ก็อ่านรายละเอียดข้อตกลงและความยินยอมก่อนเข้าร่วมโครงการหากต้องการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งกดตกลงยินยอม สี่ ก็คือกรอกข้อมูลส่วนตัวเพื่อใช้ยืนยันลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง ข้อมูลส่วนตัวก็ประกอบด้วยชื่อนามสกุลเลขบัตรประจำตัวประชาชนรหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชน วันเดือนปีเกิดแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ ห้า ก็กรอกรหัส โอ ที พี ที่จะส่งเข้ามายังมือถือของผู้ที่ลงทะเบียน หก เมื่อระบบได้รับข้อมูลแล้วให้ผู้ลงทะเบียนรอรับข้อความนะครับเป็น เอส เอ็ม เอส เมื่อท่านได้รับข้อความยืนยันแล้วลำดับต่อไปวิธีการจะใช้จ่ายได้ท่านก็ต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตัง เพื่อติดตั้งในมือถือของท่านโดยยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตัง ซึ่งสามารถใช้งานได้ทั้งระบบ iOS และ Android นะครับเพราะฉะนั้นวันที่สิบพฤศจิกายนนี้นะครับท่านต้องรีบลงทะเบียนนะอย่าพลาดโอกาสอีกครั้ง นี่เป็นข้อมูลข่าวสารที่ผมคิดว่ามีประโยชน์กับทุกท่าน ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ